กฎหมายการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เป็นกฎหมายที่กำหนดข้อห้ามและบทลงโทษเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต เพื่อป้องกันการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล องค์กรและสังคม วัตถุประสงค์ 1. ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ 2. คุ้มครองสิทธิ ความปลอดภัยและข้อมูลของผู้ใช้งาน 3. วางมาตรการและบทลงโทษต่อผู้ที่กระทำผิด ความผิดที่พบบ่อย การเข้าถึงระบบ หรือข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาต เช่นแฮ็กบัญชีแอบใช้รหัสผ่านของผู้อื่น การแก้ไขดัดแปลงหรือทำลายข้อมูล เช่น ลบไฟล์ทำให้ข้อมูลเสียหาย ติดตั้งแรนซัมแวร์ การเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือหลอกลวง เช่นข่าวปลอมหลอกโอนเงินออนไลน์ การเผยแพร่สื่อลามกอนาจาร โดยเฉพาะสื่อที่ผิดกฎหมาย เช่น สื่อลามกเด็ก การสร้างหรือเผยแพร่มัลแวร์และสแปม เช่น การส่งไวรัสทางอีเมล หรือสแปมโฆษณา ตัวอย่างสถานการณ์จริง แฮ็ก Facebook เพื่อนแล้วส่งข้อความหลอกยืมเงิน เข้าข่ายเข้าถึงระบบโดยมิชอบหลอกลวง แชร์ข่าวปลอมเรื่องภัยธรรมชาติ เข้าข่ายเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ติดตั้งแรนซัมแวร์แล้วเรียกค่าไถ่ เข้าข่ายแก้ไขทำลายข้อมูล แนวทางป้องกัน ใช้รหัสผ่านที่ซับซ้อนและไม่ซ้ำกัน เปิดการยืนยันตัวตน 2 ชั้น 2FA ระวังการกดลิงก์หรือดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งไม่รู้จัก สำรองข้อมูลเป็นประจำ ตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ไม่หลงเชื่อข่าวลือ สรุป กฎหมายนี้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันภัยไซเบอร์ และคุ้มครองผู้ใช้งาน การรู้เท่าทันและป้องกันตัวเองจึงเป็นเรื่องจำเป็น ทั้งในระดับบุคคล องค์กรและสังคม ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ขอให้ทุกคนใช้โซเชียลอย่างระมัดระวัง ขอบคุณครับ